Nope.
เดินเป็นคนป่วยเลยฮะ
ใหญ่อยู่ใส่ไม่ขายวะ
เออ
เออนี่กูว่าไป
เอาตัวเอาใหญ่
ตอนนี้เราก็อยู่กับรถเปิดประทุนใช่ไหมโอ้โหแดดโคตรแรงทุกคน
เอาตัวใหญ่ๆนะ
ดูสิแสงมันจ้าขนาดไหน คนละครับพี่ก้อย พี่เต้า รถคันนี้มันอบอุ่นมากเลยนะคะทุกคนแบบนั่งได้หลายคน
อบอุ่นไม่พออบเอาด้วย
<laughs>
อบจนอุ่นนะ
อบอุ่นและอบอุ่นจริงๆนะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวจะสุก
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวานี่
เราจะไปตามหา
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวขี่รถเก่าแล้วไงอ่ะมีตังอ่ะ
เบรกเบรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้น้องครับ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย แห้งเกินไป
ไม่ได้เก่าแค่รถนะครับ
เออของแท้
เนย รถมันคันเล็กหรือว่าคนมันตัวใหญ่วะ
คนมันยังใหญ่เนาะ
คนมันเยอะคนมันเยอะยิงรถใหญ่อยู่
แล้วมันเหยียบเลยหมาตัวนั้น
เซ่
อืม
หลบหน่อยสิ
เออ
ไม่ดูตามาตาเลียเรือเลย รถคันนี้แอร์เย็นมากนะคะทุกคน มันเป็นระบบแบบต้องเอามือกั้งเองนะเวลาเวลามีแดด
ไม่ได้เห็นเลยเนี่ยข้างหน้าตอนเนี้ย
ใช่ไม่ได้เห็นเลย
ขอภาพเห็นดี
เดี๋ยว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 เขาเข้าเพื่อนมึงจะ
โอ้ขี่ได้เท่าไหร่เนี่ยขี่ได้เท่าไหร่
ส้นกำแพงเงินกูนะ
เออ
โอ้
ไว้ใจกูนี่นะ
ว่ามึงจอดให้ลงก่อนไปยัง
มองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน
ไอ้เหี้ยมึงมาจอดให้เขาลงก่อนเลย
โอ้โอ
เออยังเข้าไปน้ำกันเลย
เข้าไปน้ำกันเลย
ตื่นเต้นทุกการขับเคลื่อน
เหยียบเข้าไปเลย
เราจะมาลุ้นกันว่ากำแพงพี่ต่อจะอยู่ไหม
ตรงตรง ตรง ปล่อยไม่ขาด
สี่โค้ง
เอาไป ไป โอ้
ชีวายี่ไป
ได้แล้ว
โอ้ย เอาหลา
เขาเกียร์ไว้ไปลง
ต้องดึงเบรกมือด้วยเขาเขียวไว้ เขาเขียวไว้เนี่ย
เกียร์แล้ว
วันนี้เราจะไปซื้อหมูหันกันนะคะทุกคนอยู่ที่
เอาไปตรงคือบอกขึ้นค่ะ
โพนยางคำ
เปิดกุญแจ
จะไม่ได้เอาคันนี้ไปนะ คันนี้น่าจะไม่ถึงอ่ะ
โอ้ย
เราจะอีกคันหนึ่งไปนะคะ
จอยมาดึงแม่กันยกนี่
มึงกดปุ่มนี้แล้วมึงวะ เอาเขาขึ้น โอ้ พี่ผิดทางกดผิดทางกดลง
เอ้า
กดลง กดลง
แม่ของสูนี่
กดฟังนี่ไหมอ่ะกดเอาลง ไอ้เหี้ยไม่มึงกดเอากระจกขึ้น
เอากันดี
กดลงทางนี้มันจะขึ้น นี่ไง โอ้โหไอ้เอ้ย
ทางนี้
แล้วแล้วฟังนั้น ดึงขึ้นซอยมันเนี่ยเห็นมันกระได
รุ่นยูนะเนี่ย
เบิร์ดบืนโอ้ โอ้ยเอาไปแหน่เอ้ย
อุ้ยกระจกยังลื่นเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน
ต้องให้ใส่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 
หัวจับ
ไอ้กระจกนี่ปิดไปแล้ว
ไปปิดใจไม่ต้องปีนมันดอกเป็นสั้นละ
โน่นเราจะเอาคันนู้นไป อิ่ม อิ่มน้ำสำราญ เราจะจูจีกันอยู่ข้างหลังเอง ใช่ไหม เราจะจูจีกันอยู่ข้างหลัง
ไม่ต้องการรักแท้ฮะ
ไปทางใดเนี่ย แต่งน้อยเดียว
เดี๋ยว
ปีกระจกไง
หน่อยเดียวแต่ควันดำปีเลยนะ
ทำมาน้อยเดียว
อุ้ยแดงแดงใส่เลยวู้
ใส่จู
เป็นอย่างกันนะเธอ เราเป็นยัง
แก้วไปส่งส่งอันไหมนังเออ
ซิกเนเจอร์
นี่ค่ะทุกคน
เออให้ไปนั่นแหละให้ไปนั่นแหละเออ
แล้วก็ตุ้ยเลยนะ
เออแล้วก็คุยเลย
ตุ้ยแล้วก็
เออ
แล้วออกมาแล้วก็
อ่า
กินตับก็เป็นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ซอยจุ
Nope
เขากินมาก
ก่อนดิ
เดี๋ยวห้ามมันสุก
บอกแล้วเดียวอร่อย
ยังบ่กินเลยว่าอร่อย
ตักออกกินมัน ตักไปทางคุณน้ำตักไป
เดี๋ยวลองตับลองตับ
มันแบบจีบอ่ะจอย
เอานี่เลย ลูกเต๋า
เอ้ยคือติดเบียร์เนาะ
ดู อืมผมอำลำสุดยอด กูจะตับหวานจริงว่ะ
บ่เอาบ่ไหวอ่ะ
อืม อืม
ใช่ใช่ใช่ ทุกคน น้ำจิ้มสูตรโบราณที่สูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
เออ
บายค่ะบายค่ะพรุ่งนี้มาเล่นนะครับ
อร่อยถูกหลักอนามัย
พรุ่งนี้มานะครับพรุ่งนี้มานะครับ
นี่แหละอิราโมโตะ
นัว
รสเยอะจัด
อีนางกับพักที่ไม่รู้
อร่อยวะ
ได้อยู่แต่มีผงชูรสบอกว่าไม่อร่อยก็ไม่ได้อีก
เออคิดจริงลูก
ไม่ต้องทำ
ใช่หลายๆเลย
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
เดินเป็นคนป่วยนะฮะ น่าจะน่าจะเป็นระยอง
<laughs> กินไม่ได้
เออ เป็นเหมือนกันแต่กูก็อดเอา
อืม
แม่งกินด้วยกันเป็นด้วยกันเลย เดี๋ยวผมจะมาพูดนะครับ ก็คือเบคอ่ะ ก็ถ้าทุกคนเห็นอ่ะถ่ายคลิป อืมถ่ายคลิปเรื่องกินซอยจงซอยจุที่ว่าดูในคลิปตามคลิปเลย แล้วทีเนี้ย น่าจะอาหารเป็นพิษแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับ ก็ อาการขึ้นประมาณตีสอง แล้วก็ตอนแรกว่าจะได้ไม่ได้มาโรงพยาบาลเพราะว่าผมมาซื้อยาให้ที่เซเว่นตอนตีสาม กลับไปก็อ้วกอย่างเดียว อ้วกอ้วกแล้วก็ เหมือนไม่ไหวอ่ะก็เลยหกโมงก็เลยเนี่ยมาโรงพยาบาลเลย ตอนนี้ก็ต้องรอดูอาการต่อไปนะครับ แต่ผมก็ มันกินแล้วมันแบบเหมือนมันจุกๆอ่ะ กูยังเป็นอยู่เลยเนี่ย
อืม
เป็นแน่นจุก ไอ้ที่อันตราย
กูก็เป็นคือกัน บ่ได้นอน เป็นบ่ได้นอน
แต่กูก็ไม่ได้นอนกัน ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวต้องไปต่อนะ
เก้าโมงก็ต้องไปอีกเนี่ย
ไปไหน
ศูนย์
ไปศูนย์
เออ วันนี้เรามาศูนย์พยาบาลก่อนตอนนี้ โอ้เป็นหนักจริงทุกคนเบคเป็นหนักมากอ้วกนับรอบไม่ได้เลย
อืม
เออเดี๋ยวไว้ผมอัปเดตสถานการณ์ให้ฟัง